เบิ่งแขวผู้นั้นนะข้างล่าง ออกมาที่ซอดละ ข้างเทิงซอดหมดแต่ว่าข้างล่างกำลัง
จ้าก่อน จ้า โอเค เอ้ย no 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 เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ยุงตัวนั้นไหม
เดี๋ยวพ่อตีมือเลยไม่ทำ อย่าไปทำเอาไปทำคนอื่นรักกันต้องจุ๊บกัน ไม่ใช่ไป
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ตี
ทำแบบนั้น
เออเขาตีตีโป๊กเลยตีโป๊ก
ปกเลยดิเออ เออ
เจ็บปะ
เออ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  เออ ไป เอาตีเออ
ขอโทษไปขอโทษเฮ็ดไหนก่อนขอโทษเฮ็ดไหนก่อนขอโทษเฮ็ดกันล่ะ
ขอโทษไป ขอโทษยังไงคะ จ้า
แล้วเปิดข้างหลัง ลูกหัวหลานนี่แต่ว่าบอกลูกว่าบ่ได้ยินบ่ได้ยินก็บอกอีกคน
เออเออเออ เออเออ
ตาข้างหลังยกโป้
เออเออ
เฮียหัว
อีหยังหอมแก้มก็น่าจะเอาให้หอมแก้มก่อน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม
ผู้ใดในกระจก เออเออเออยับออกเออยับออกยับออก
เอออ๋อดาว อ๋อดาว
เออมันนี่ถือขา อ่ะยับออกมันนี่ถือน่ะเล็ก ขากล่องมันนี่ถือขากล่อง
อืมอืม
อืมอืม
ข้าวเดียวตรงนี้
อืม
เนี่ย
มูเจ้าสามมือมูเจ้าแปดตามเหรอ เออ ตา แม่
แม่ไม่อยู่ แม่อยู่กรุงเทพ แม่ใส่แม่แม่อยู่ไหน
อืม
นวดตรงไหนนวดตรงไหนวะเออ
เฮ้ยที่เขาไป
อาร์ต
ยูทูบเบอร์
นี่นี่นี่ นี่ไงน้องน้องเพชรน้องพลอยเดี๋ยวแม่แม่จ๋ามา
ไปไปไปสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ก่อน
เดี๋ยวมาเตรียมตัวเดี๋ยวแม่เข้ามาไอ้ใครเนี่ย แม่จ๋า
จ้าจ้าไม่จ่ายเลยลูกจ้าเลย จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนมาจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้า
จ้า สวัสดีแม่จ๋าเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนเอาไปจุ๊บไปจุ๊บแม่ก่อนเนอะจุ๊บ
บ่ถึง
อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอา mini heart mini heart
คิดถึงจังเลยเอา mini heart ให้แม่
mini heart กับแม่ก่อน
mini heart คิดถึงแม่นะคะ
นี่ ทำไง
ตาร้อยแล้วนั่นอันนั้นขึ้นแล้วนั่น ตาร้อยคือตา
mini heart เอา mini heart เลยลูก น้องพลอย
ตามือเลย
mini heart ให้คุณแม่ก่อน
มือเลยวะมือ
ขนาดเพิ่นตื่นเต้นแม่เพิ่นว่าเพิ่นเขิน
เออ
เอา mini heart ให้แม่จ๋าก่อน
เออ
จ้า
mini heart
จ้านี่แหละโอ้ อ่ะ จุ๊บ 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 อ่ะ จุ๊บ จุ๊บแม่อ่ะ อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บแบบนี้ลูก โอ้โห เช็ด เช็ด
จุ๊บก่อน เอามา เร็ว จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน จุ๊บให้แม่จ๋าก่อน จุ๊บยังไงครับ จุ๊บก่อน
จุ๊บ
เออ โอเค แม่จ๋า เอิ้นแม่เร็ว แม่
กอดก่อน กอด กอด กอด
กอด เออ กอด โอ้ย แม่
แม่
แม่ เอา เรียกแม่มา มา แม่มา มา เอา เรียกแม่ก่อนเร็ว ลุก เรียกแม่ก่อน มา แม่มา แม่ แม่ แม่เจอกันวันไหน
เจอกัน
แม่มา
พรุ่งนี้
คิดถึง คิดถึง พูดเร็ว คิดถึง
อาร์ตอยู่ไส
คิดถึง นี่ นี่ นี่
เอิ้นแฮง
เห็นไหม
เอิ้นอาร์ตแฮง
น้องเพชรมาบอกคิดถึงแม่ก่อน คิดถึง บอกแม่เลย คิดถึง คิดถึง
แต่งโตมาดแมน อ่ะ เต้นก่อน เออ แต่งโตมาดแมน แต่งโตมาดแมน หุ่นปานดาราโก
เอ้ยอะ เอ้ยอะ เอ้ยอะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยอะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ บ่ฮูดมาโชว์
อีโพเมีย
ขายาวขึ้นบักคักนึง
บุญสาวเอวลอยเนี่ย